กูว่า
โอ้
แปดร้อยดีกว่า สัตว์ กูอยู่ข้างบนอีกแล้วไอ้เหี้ย นี่ลองปรับ ดูกราฟิกสวยๆดู
เฮ้ยใครวะ
โอ้มันยิงทะลุไปทางนู้นไม่ได้เหรอวะ ยังติดขอบนี่หมดเลย
นี่บอตึกเนี่ย
โอ้ช่วยด้วยตรงคนมีคนอยู่
เดี๋ยวนะ ไกลจัง ก็อยู่บนหลังคา นอกละ
โอ้ยปืนไม่ขึ้น
อย่าอย่า
สวย
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ตามมายิงเมียกูเด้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 
ยิงไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวด้วย กินได้ดิ
ยิงไม่ถึงเลยมันโดนขอบ
ตีแม่งเลย
หมดเลยเนี่ย
เห็นปะมันถึงว่า
ยุ่งยากนะตีแม่งเลย
โอ้ยโดนยิง กลางอากาศเลยตกตาย ไม่ตาย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยโอ้ยลงไม่ได้
เออเนี่ยอันนี้เรียกตกตาย
แต่ตาย
เอออันนี้เรียกตกตาย
โอ้เชิต ไอ้ตกตายเนี่ยตกตาย
ไอ้ละ
ไอ้เหี้ยล้มไม่กลาง
เหี้ยอะไรเนี่ย
เห็นไหมแบบฟ้าแบบฟ้ามันคือผิดวิธีตกตายอ่ะไม่ใช่ต้องแบบนี้
ไอ้เหี้ยล้มไม่กลาง มันต้องแบบไม่มีตีน มีตีนมีคน
แวร์แวร์
ไม่รู้อยู่แถวเนี้ยยิงเสียง กูเนี่ย
เสียงเหยียบน้ำข้างล่างแล้วเปล่า ห้องลับอะ
เออเป็นไปได้ น่าจะข้างล่าง อือฮะ เทียบเข้าเลยปะ อ่าเหี้ยไม่ลง อ่าเดี๋ยวดูแบบเท่ๆ เฮ้ย
โอ้ย
ติ๋มอยู่นี่
เหี้ย
โอ้ยติด
ขึ้นได้ปะ
ไปยิงสิ
ขึ้น
โอ้
จะมาทุบอะไร
ไปโดนยิงไงเหี้ย
ย
เรามันตัวเดียว
ขึ้นไปโดนยิงแป๊บนึง
เนี่ยฟ้ายิงอยู่เนี่ย
โอ้ยขึ้นไม่ได้
แตกว่ะ
ขึ้นไปด้วยฟ้าสิ เออ
ไอ้เหี้ยติดมือเมื่อกี้ขึ้นไม่ได้
แตกชิบหาย
ติดกูทำไมไม่ใช่ผัวมึง
โอ้ย
โอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ย เห็นกี่ตัวมึงอ่ะตัวละครมึงอ่ะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
นี่มันสับศอกแม่งอะ ไล่ห้องนี้เปิดไง
นี่ไง
ไม่รู้
เสาไง
เอา
เสาทำไม
เสาพังๆ เปิดให้ครบครบยัง
อันนี้หก
วู้ฮู้
ลูซี่
ฮะลูฟี่เหรอ
เอ้ยมีปลาวาฬให้เราเข้าวงด้วย
อ้า คูณสี
ลูซี่ลูซี่
่
Marked a location.
ลูฟี่เหรอ
เราจะไปทางเดิมหรือไปทางไหน
ไปทางนี้นี่
ไม่ได้เก็บโมซี่เลย
เฮ้ยแต่เว้นนี้มีคนว่ะ
โอ้ติดติด มันใครเนี่ยเอี้ยมัน
เฮ้ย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 
อ้าว
ใครเนี่ย
เวนนู้นก็มีคน
ดีดิ เฮ้ยชุบตัวเองในน้ำได้ด้วยว่ะยอด
แตกแตกแตก มีตัวเทพกำลังไป
ตองมั้ง
จะไปที่เดียวกันใช่ไหมเนี่ย
เดียวกัน เฮ้ยมันไกลยังวะ มันออกยังไงวะเนี่ย
มาแล้ว
อ้าว
เอา
อ่าเฮียแตก
หัดใช้ไอเทมใหม่อยู่เลย
ไม่มีตำแหน่งศัตรูเลย
อีเวนไม่หลง เฮ้ยเห็นละ
Watch out!
มา
มันชิด
กดสโคปไม่ติดอะเป็นไรวะ
มาวีเทพ
มันกำลังวิ่งมาที่
เต้นแล้วไปเล่นก่อน
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเฮียเอ้ย
อืม ผ่านไหมน่ะโอ้หลุด
หลังมาหลังมา
ไม่
หลังหลังหลังระวังหลัง
ฮิวก่อน
เด็กจังวะ โอ้ยตัวก่อนโว้ย
อยู่บนหัว เอ้ยนี่ปลาวาฬ
ไอ้ไฟ ไฟนี่คืออะไรวะเทพ
หึ
ที่เป็นหลอดไฟเหมือนหลอดไฟ
อ๋อใส่ตรงไหนอ่ะ
ที่มึงหยิบเมื่อกี้
อ๋อระเบิดเต้นมันเหมือนระเบิดเต้นอ่ะแต่อันนี้จะเป็นว่ายน้ำใครโดนแล้วจะว่ายน้ำแต่ระเบิดเต้นมันนับวิใช่ไหมอันนี้มันเป็นระเบิดเหมือนแบบ
I'm recalling a teammate.
ระเบิดกระทบอะ
แตกปุ๊บนี่เลยอะ
เออโดนปุ๊บบึ้มเลย
Thanks.
ใจง่ายกว่าหน่อย
นี่ไม่เคยพกเลย
เฮ้ยโหมีตัว
ไปบดดิ
Watch out!
พี่กะเพราสอง
แหลกจังวะ สุดทีมลงลง
กูต้องกลับไป
เฮ้ย
ตั้งค่ากราฟิกเหมือนเดิมแล้ว กราฟิกกูมันสูงเกินแล้วเนี่ย
โอ้ย อ๋อพี่ลอกบัตร อะไรครับเนี่ยผมลอกบัตรเอ้ยเหมือนมีอีกตัวหนึ่งนะ คนบัตรวะ โอเคพี่ก็ลอกบัตร เฮ้ยข้างหน้าเรา
Watch out!
โอ้โหยูซี่อะไรวะเนี่ยแรงจัด สโมกยิงฮูด
กำลังจะวนไปรับพี่พศเลย
อืมงก
สวย
มีแต่เน็ต เพิ่งเกิดน้องใจเย็นใจเย็น เฮ้ยกระตุกจังวะไอ้เหี้ย
อ๋อ เออ
โอ้
โอ้ โอ้
โอ
โอ้ชิตไม่น่าทันนะ
้ย
โอ้ยวาง
ไม่น่าทันนะ
ปืนปืนปืน
เราทองไม่ใกล้ตรงไหนวะ นี่มันห่ออะไรอ่ะ
ชอบเห็นหอมอบกรอบอร่อย
โอ้เชิด เทพบนหัวเห็นปะ
ไม่
สวย
เครื่องบินกำลังลงมา
ว้าย
ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องบินลงมามันยิงไอ้เหี้ย
ว้าย
ไหนอ่ะ
เจอแล้ว
สองสามศูนย์อ่ะ
อ๋อ
เครื่องบินของพี่
เห็นละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วมันมีคนขับแล้วเทพ
เฮ้ย เฮ้ยมึงเท่จังวะมึงเท่จังวะ
เอาไหน
ทำไมมึงเท่กว่าชาวบ้านเขาวะ
สวย
เครื่องบินมา
เครื่องบิน มันขับจากจังวะเฮ้ยมันตกเฮ้ยไอ้เหี้ยมันตก
โดน
เฮ้ย ไอ้ฮอใครวะ
อ๋อไป
ช่วยพี่ด้วย เฮ้ยอีกนัดเดียวอีกนัดเดียว ฮึม
เออ
จาก
กระจอก
แล้วหออ่ะแล้วไอ้คันนั้นล่ะ
เอาพังแล้วอ่ะ
ฟังแล้ว ว้าไปหาที่
<laughs>
mark พี่ดิไปหาที่ mark พี่ดิ
อืมอืม
ป่ะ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 เทป่ะ
ไปด้วยกันเนี่ย
กระจอกกระจอกเอ้ยมีคนซุ่มเราอยู่
เฮ้ยหลัง หลังที่จอด
Watch out!
ว้าย
มีตัว
ว้ายอ้าวไปดิเอ้ยอุ้ยอุ้ยตึงไหมอะแล้วตอนนี้พี่ตึงหรือไม่
สวย
ขอขอตั้ง
ไป อ่าเอาพี่เฟิร์สเหรอเฮ้ย
<coughs> ไอ้พวกนี้มันไม่รู้จักได้บีสปอร์ตนัมเบอร์วันนัมเบอร์ตึงแต่ละ
ไปตรงเทพ
ไม่มุ่งหน้าแต่
อ้าวฟ้าไม่ไปตรงเทพเหรอ
เอ้า ลงไปตอนไหนวะโอ้กำลังจะไป
<laughs>
นู่นเลย ลงไปทำไมอ่ะ
ให้มันได้รู้จักที่บีสปอร์ตนัมเบอร์วันนัมเบอร์ตึง
เฮ้ยมันเอาหุ่นยนต์มา
แอ๊ก
Marked a location.
สู้เราตรงนี้แหละเอ้
ยิงฮอพี่เหรอยิงฮอพี่เหรอน้องชาย เฮ้ยในเมืองน้ำ
Watch out!
ยิงกันอยู่น่ะ
Marked a location.
ไปหา เครื่องบินลำใหม่ก่อน
อ๋อได้เลย
ไอ้รถถังยังอยู่อ่ะเทพ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เราโดนล็อกเป้า
เฮ้ยข้างล่างมีข้างล่างมี
อ่ะไม่โดนไม่โดนฮ่าฮ่าฮ่า
เอาเชี่ยมันมันมันหลอกกู
อ่ะไม่โดนไม่โดน
อืม แต่อันเนี้ยโดน
เฮ้ย รถถัง
นี่ก็ดอก
โอ้ยรถถังยิงมา
Watch out!
โอ้
แล้วระวังดาบ
ย ยิงสวนมันอยู่
แล้วเป็นประเทศกระสุนกูหมดก็ต้องเอากระสุนจากมัน
I'm recalling a teammate.
แล้วถังจะบึ้มแล้ว
Thanks.
มันขับออกมันขับออก
Watch out!
ไปมัน
เฮ้ยใครยิงพี่วะ
ขับออกไปนู่นแล้ว
Watch out!
พอละพังปะ
ไม่แน่ใจ
อ่าไฟขึ้นอ่ะ
อ๋อไม่ไฟขึ้นละ พังละ
อ่าอ่า
คนอยู่ข้างหน้าสามชั้น
Marked a location.
Yeah
โอเค
อ้าวรถพังแล้วกูจะใช้อะไรไปวะเนี่ย
ชั้นล่าง ได้ละ ชั้นบนสุด
ไอ้เหี้ยรถกูพัง เฮ้ยตอนนี้เราฆ่าตัวตายแล้วไปเอาตาใหม่ไหม เราจะได้เอา jetpack เอ้ยไม่ใช่ jetpack ปืนเนี่ย
สวย
นอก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 
เพื่อนอยู่ข้างล่าง
วันนี้ไม่โง่เหมือนกันนะฮะ
โอ้ยจอตัน
เฮ้ย
ใช่
เออโคตรตึงโคตรอันตราย
แม่ง
ตายแล้วตายไปแล้ว
ยิงแต่กู
มันก็ต้องกำจัดคนที่แข็งแกร่งออกก่อน
มันเจ็บนะเว้ยไอ้บ้านะครับดิ
เฮ้ย
ฟ้าเต็งเลยอะอ้าว ทำไมฟ้าหน้าตาคุ้นๆวะ
รับดิ
เอสมาแล้ว ไอ้เหี้ย
<laughs>
ที่สัตว์ ตายหายกลำน่ะ
เอ้ยยิงลำข้างหน้าดิ
พี่เป็นพลปืนเองน้อง เอ้ยลำข้างหน้ายิงไม่ได้
ไม่ได้นะ เฮ้ยเองใช้ปืนนี่ไงอะไรยี่สิบมมอ่ะเครื่องบินมีอยู่
เอ้ยเฮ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 ้ย
มายิงมา
อันนี้ยิง flare ซะ ด้วย
Watch out!
ตรงนี้มั้ง
บ้านตึกตำรวจ
เหรอ
โอ้ยตึกตำรวจตำรวจ
โอ้ยปาก
แม่มันไม่ใกล้เคียงที่เลงเลยวะแม่งเกมบั๊กปะเนี่ย
ลงเลยไม่เทพเราลงเลย
เฮ้ย
สวย
เอ้ยมันอยู่ตรงบันไดป่ะน่ะตรงบันไดตรงบันได
มองไม่เยอะไม่เยอะ
ไอ้ไอ้มารีบเข้าไปไงมาเข้าไปข้างในมันกำลังนี่อยู่เร็ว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 ยิงเลย
Watch out!
เฮ้ยใจเย็น เอ้าเฮ้ย
อยู่ชั้นบนสุดเอฟพีระวัง
เอาไอ้โง่
อุ้ย
ยิงเข้ารูแน่นอน
บึ้มไม่ได้หรอก
รีโหลด
รูมันเล็กกระติดเดียว
แงบ แงบ แงบแงบ เมื่อกี้โง่นี่มันยิง อาร์ พี จี ติดตัวเอง
ครับใช่ไหม
เอ้ย
ไม่น็อก
ไออันนี้คืออะไรอะที่มาในแมปอะ
เอออ๋อไอ้นี่มันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ คล้ายๆอีเวนต์อ่ะ มีรถถังด้วย ถ้าเราเครื่องบินมาแทนรถถังเหรอวะตรง military ถ้า military มีเครื่องบินสามลำแล้วมีรถถังอีกสามลำสามคันเนี่ย มันจะเท่เลยนะ
แม่งเดือดจัด
ยังอ่านอยู่ใช่ปะ
อืม อัดหน้ามึงก็ได้นะมาดิเฮียมามาเหอะมา
เฮีย ไป
อ้า
รีบเลยรีบเลยเฮ้ยมันเฮ้ยมันมาแลกเรามันมาแย่งเรารีบเลยรีบเลย
<coughs> มันไม่ได้หรอกมันไม่ได้ไอ้หนูอย่าหรอกไอ้หนูอย่าหรอก
รีบเลย รีบเลยรีบเลยรีบเลย
มันไม่ได้อยู่แล้วมันไม่ได้อยู่แล้วมันไม่ถึงอยู่แล้วเพราะเราถึง
รีบรีบ รีบเลยไม่รู้เลยรีบเลย รีบเลยต้องรีบรีบรีบ
เฮ้ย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 สองลำเฮ้ยสองลำสองลำสองลำไปไปไปสองลำสองลำไปไอ้สองลำสองลำเลี้ยวเข้าขาเลี้ยวเข้าขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปไปฟ้าขวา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 ไปขึ้นขึ้นไปไปขับไงวะขับไงวะอ่ะขับไงอะขับไงเอออ้าวอ้าวคนขับขับไม่เป็น
เฮ้ยมีนะลำหนึ่งเฮ้ยเราเฮ้ยเลยเฮ้ยสองลำเฮ้ยสองลำเฮ้ยสองลำ ซ้าย เฮ้ยไปไหน
ทีม
เอาไปไป
เอาชนกันอีกชนกันแล้วเฮ้ยได้ไปเร็วเร็ว
โอ้ ยเหี้ย ยังไงอะ
เอาเหยียบมันตายอีกเอาอะไรวะน่ะเฮ้ย
ได้ได้ได้
ตายตายตาย
เทพเทพสลัดดิ สลัดดิสลัดเราเทพเทพสลัด
ว้าย มารับอยู่มารับอยู่ เร่งความเร็ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยคนขับ
เร่งความเร็ว
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนปิดติด
กู
ต้องถอยกันต้องถอยกันต้องถอยเรือเรือแต่อ้าวล็อกเป้าอ๋ออ๋อล็อกเป้าตัวเองล็อกล็อกเป้าของเราเองเอาไปไปไปว้ายว้าย
ถอยก่อน
ไปไปอู้อู้เอาชนใครอีกแล้ววะเนี่ยเอาเฮ้ยอะไรอ่ะ
ใครวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรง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 
อุ้ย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 เฮ้ยหลบร้อยสี่อุ้ยร้อยหกสิบร้อยหกสิบ
ว้าย ว้าย ว้ายเอาดีหลบได้หมดอะหลบได้หมดอะหลบได้หมดอะ เอ้ยหลบได้หมดหรือมันโดนวะ โดนหมดเลยนี่ว่า
โดนดิ
เออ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 
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ตาม ที่เห็น
Don't give up.
เอาอะไรไอ้เหี้ยนี่ลงไอ้
Your teammates can still recall you.
ควายไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์คนขับกูแม่งก็ควายไอ้เหี้ย อะไรวะภารกิจ
อะไรวะเนี่ย
ก็ตามที่เห็นน่ะ
วุ่นวายจัด
ทำไมปากขับรถช้าจังอะ
วุ่นวายจัด